นั่งช้งว้อยู่นี่วะนั่งนี่ห่เยังไม่เนี่ยสองแสนกีบโอ้ยสองแสนงวดนี้งวดก่อนชีแสนยังบไส้เลยเห็นหน้าโอ้ยไปลืมกขให้อะไรโอ้ยไปลืมตัวชื่อหน้านูนฝันเห็นรู้แล้วเ่อน้องขัางใต้หรอมีบูมีจะไปหนัย่งสองแสน้าสาวบดินตาเม่ขึ้นนี่มมีดอกซื่อเลขเบิ้ลละชื่อสองแปดสวันนี้ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วนี่ใกล้ถึงาใกล้จะทูกแล้วนี่เซาเาเบมมวนละเออแต้เมื่อคืนนี่ฝันดีีอก มันมาขึ้นก็ไม่นี่คุกข้าโค้ฟอเล็บขูดขึ้นเืนซะไม่น้ำอยู่บ่กรงใหม่ชีมีหน่อยหนึ่งนี่แหละโอ้ยมันก็เหน่วกจ้โอ้แมนรักูงบรมจักมืนั้นโอ้ยบ่แมนบ่มีมันพวกิี้มันบ่มีน้ำเจ่าขั้นขึ้นต้นไม่หนิไม่ชิเป็นเล็กแมวบ่มแมวป่ากับแมวบ้านนี่แหละบ่มีดีบทนันปเล็กเสืออะไรเล็กเสือเสือมันถสืกรงใหม่คือกันแต่ว่านิเป็นเสือบ้านเสือป่าบ่เสือบ้านอืมบ้านาจพะลุงวี่ามีอก เป็นแ,แมวมาล่ะซานาเซียแน่ๆจะมีเงินพาบซาไปตายไปเลยโห่เล้วห่บูมีเงินเปิดแกบน้ำเลืกเลยเด้เรียบไม่เหรออ้าวชูเฮ็ดยังอีกแล้ว,น,น,น,วน่าาสาววนะสออกลักเข้าไปขายแล้มันบอกอ้ตายละตายละพวกนี้นะ่ะสูเฮ็ดแต่แนวบาปเลยสุดเออชูบ่ได้ยินบอเพลงเขาร้องนะเพลงอย่างนี้ล่ะมันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องให้ ามันตายสิกลายเป็นสัมภเวสีโอ,อ้พวกนี้ไวขนาดเนาะเออสวบไปรถกูจะบอกอีแม่เบันคันสุบว่าแวงกูนะแม่ใช่ปะแม่เล่าอุมาซันสุดคุ้มกับน้ำดื่มปทุมมาทุกขนาดพิกได้ทานซื้อครบ3แพ็คแถมฟรี1แพ็คที่ห้างโซกไซมาทุกสาขา เริ่มแต่วันที่3กรกฎมวัมที่5ตุลาคม2 0ันสานี่น้ำดื่มปทุมมาน้ำดื่มคุณภาพจากธรรมศาติ